สวัสดีค่ะใหม่ซุ้งค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่องน้องบัวหองเชียงตุงอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะแต่งตัวแบบนี้เราจะไปที่ไหนกันนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ คือว่าตอนนี้น้องก็กำลังรอสาวสวยอยู่นะคะ วันนี้เรามีนัดอีกแล้วนะคะ นัดสาวสวยที่ไหน หลังจากที่เราเรากลับอะไรนะ กลับจากเมืองเมืองนุงนะคะ เมืองนุงมานะคะ ก็ยัง ยังไม่ได้ไปไหนนะคะ กลับเมื่อวานวันนี้ก็มีนัดอีกแล้วนะคะ นัดกับสาวเมืองนุงนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาสาวเมืองนุงไปที่ไหนนะคะเอ้ย จะพาไม่ใช่หรือว่าไปเจอนะคะ ก็อ่าเดี๋ยวรอดูกันนะคะ ค่ะก็ตอนนี้นะคะกำลังรอพี่แป้งอยู่นะคะ พี่แป้งกำลังอ่าออกรถมานะคะ แต่ไม่รู้ว่า มาถึงไหนแล้วเนาะก็เดี๋ยวเราไปเจอสาวสวยนะคะ ว่าจะเป็นใครนะคะ เราจะไปทำอะไรเนาะแต่งตัวแปลกๆนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ พาพี่ๆทุกคนมาที่ไหนอีกแล้วนะคะดีคือเป็นอ่าอะไรนะ เป็นแม่น้ำนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นแม่น้ำที่ไหน ไม่รู้จักชื่อเนาะตอนนี้ น้ำหลวยโอ้ พี่แป้งบอกว่าน้ำหลวยนะคะ น้ำหลวย คือแบบพามาลุยป่ามาลุยเอ่อน้ำอะไรอีกแล้วนะคะ พามาอาบแดดบ้างเผื่อเราจะได้ดำบ้าง <laughs> ดำอยู่แล้วดำอยู่แล้วนะคะหยอกเล่นเฉยๆ ค่ะก็วันนี้นะคะ เราก็จะมาอ่า นั่นอะ มาหากุ้งหาเนียวหาปูหาปลา <laughs> ที่แม่น้ำหลวยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะได้เยอะหรือน้อยนะคะ อันนี้คือแบบ หาแบบขวดอะไรแบบนี้เตรียมมาใส่ อ่ามาใส่กุ้งนะคะเผื่อจับไล่ ยังไม่ได้สักตัวเลยนะคะ เดี๋ยวเราไป อ่าไปหาดูกันนะคะ ว่าเขาเขาเอาแบบไหนมีวิธีแบบไหนบ้างอะไรแบบนี้เนาะเพราะว่าพี่ๆเขานะคะ ก็อยู่ในน้ำนะคะ ตอนเนี้ย เนี่ยน้องน้องพี่แป้งกับ เอ่อน้องอะไรนะ น้องเหมยขาวนะคะ ก็ไปไปอยู่นู้นแล้วนะคะ สาวเมืองนุงนะคะก็แบบข้ามน้ำไป
ถึงแล้วฮัลโหลฮัลโหล see you
เราว่ายน้ำไม่เป็นก็เลยแบบ ไม่ไปกับเขานะคะ ก็เลยแบบ ไม่กล้าไป น้ำลึกนะคะ
ดีใจมากดีใจมากเก่งมากนะคะขอบคุณ
กว่าที่เขาจะเอ่อข้ามไปได้เนี่ย
ค่ะตอนนี้
ทุลักทุเลนมากนะคะเดี๋ยวน้องจะให้ดูกล้องหลังกันนะคะพี่ๆทุกคน
แฟนจาก น้องก็กำลังบอกมือแล้วว่าเก่งมากนะคะ
นี่
นี่คือแม่น้ำที่แบบกว้างมาก ตรงนี้กว้างกว้าง
พี่พี่แป้งกำลังถ่ายคลิปอยู่นะคะเดี๋ยว
ทุกคน ที่เขาก็กำลัง
เนาะ เดี๋ยวเราดูข้างหน้ากันนะคะ ก็จะเป็นอ่าแบบในป่าในเขาอะไรนิดนึงนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะพี่ๆทุกคนเนี่ยคือแบบเป็นน้ำเสียงน้ำนี่คือแบบเสียงดัง แบบธรรมชาติมากๆเลยนะคะโน่นสีชมพูนู่นนะคะพี่เขา กำลังหากุ้งหาเนี่ยหาอะไรต่างๆนะคะ น้องเข้าไปยังไม่ถึงสักทีเลยนะคะ เขารักทุแดงมันมากเลยนะคะนี่เดี๋ยวเรายึดเข้าให้ดู นิดนึงนะคะโอ้น้ำ น้ำลึกนะ <laughs> น้องดู แต่ว่าเสียงไม่ได้ยินนะอันนี้ดูเหมือนใกล้แต่ว่า มันไม่ใกล้เลยนะคะนี่ ดูพี่ๆเขา
ที่ตอนนี้นะคะก็
เนี่ย
ลุ้นจนกว่าน้องเขาจะแบบ
เรายึดเข้าก็เลยแบบรู้สึกว่ามาใกล้มากเราพูดอะไรเขาไม่ได้ยินเลยนะคะเนี่ย
แม่น้ำ นะคะ
โอ้ลึกมากนะเนี่ย
กันเนาะตอนนี้ก็คือแบบเออไม่ได้แพลนอะไรเลยนะคะตอนนี้เขาก็เริ่มเป็นแบบนี้นะคะ
ว้าว
เมืองก็เออ เมืองชาเมืองเส้นนี้นะคะ
นี่หลายคนมากๆเขาเขาร้องอะไรไม่รู้อ๋อว่ายน้ำเหรอ
ไกลกัน เออพอ
อ๋อเขาเล่นน้ำนะคะก็เลยแบบตะโกนเสียงที่นี่ยินอยู่นะคะแต่ว่าเมื่อกี้ไม่ได้ยินเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่พี่ๆเขาหากันนะคะไม่รู้ว่าหาแบบไหนบ้างนะคะ ก็ตอนนี้นะคะเดี๋ยวน้องจะพาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะไปดูอ่าทางฝั่งผู้หญิงอีกนะคะก็ เห็นเหมือนเขากำลังแบบ ลงมาไกลแล้วนะคะก็น่าจะล่าเยอะนะคะเดี๋ยวน้องจะพาไปดูไปซูมเข้านิดนึงนะคะว่าเขาทำแบบไหนเอายังไงนะคะ นี่ก็คือกำลังหากุ้งอยู่นะคะ ไล่อยู่อ่ะ ไม่ได้ยินนะคะเพราะว่ามันอยู่ อยู่ไกลมากเนาะอันนี้คือแบบซูมเข้านะคะก็เลยแบบอ่ารู้สึกว่า รู้สึกว่าใกล้นะคะแต่ที่จริงเราเรียกเขาแทบไม่ยินเลยนะคะถ้าแบบมองมุมไกลๆเนาะ ก็เดี๋ยวเรามองมุมไกลๆให้พี่ๆทุกท่านได้ดูกันค่ะ แบบแม่น้ำกว้างมากนะคะก็เลยแบบเรียกไม่ได้ยินเสียงนะคะนี่ ก็แบบซูม สุดแล้วนะคะนี่คือแบบไกลมาก นี่เดี๋ยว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  เหมือนเขามองเราเห็นนะเมื่อกี้ แต่ว่าเราเรียกกันไม่ได้ยินนะคะนี่วิธีหาเนาะ เขาก็จะหาแบบนี้นะคะ โอ้ ได้ไม่ได้ก็ไม่รู้ <laughs> ได้ไหม เราก็รู้จากในกล้องนะคะอันที่จริงอะตาเรามองไปยังไม่ชัดเท่าแบบกล้องกล้องอันนี้เลยน้องก็ดูแค่ในกล้องนะคะตอนนี้ คือแบบเสียงน้ำนี่ดังมากเลยนะคะพี่ๆทุกคนก็เดี๋ยวน้องจะพาไป ดู ทางนี้ทางนี้ คือทางเราไปก็ยากแล้วนะคะนี่ ดูดู คือแบบแม่น้ำเสียงนี่คือ ก้องก้องเลยนะคะ ว้าว โอ้หินสวยมาก นี่น้องๆเขาอยู่ตรงนี้ อะไรอยู่วะ ไม่ได้ยินนะคะเสียงดังเพราะว่าแม่น้ำมันแบบเป็นแบบเนี้ย ตรงนี้เข้าก่อน แบบดังแบบนี้นะคะไม่ได้ยินเลย ค่ะตอนนี้นะคะก็คือว่าเสร็จแล้วนะคะได้กุ้งมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูพี่เขาดีกว่านะคะนี่ ตัวกุ้งนิดหนึ่งค่ะ <laughs> โอ้กุ้งตัวใหญ่เนาะ
กันในก็เยอะกุ้งน้ำด้วยมันก็ใหญ่เยอะ
ใหญ่เนาะ
อืม ในยังว่าตัวใหญ่กว่านั้นนะฮะ
อ๋ออันนี้เดี๋ยวหลังจะไปยังไป
กิน
อ๋อไปตำซ้อมมายัง
จะไหนกันน่ะอันริมกันน่ะ
กี่อะ กินที่ไปอ่ะ
ปอมักก็เออ
โอ้
ปอมักก็กินอันริมกับพี่เกลือกันน่ะป้อม
มันก็ตำซ้อมมาอ่ะเนาะ
เออป้อมมักก็ต้มส้มก็เลยต้มพองก็เลย
อืม ตัวใหญ่มากเลยนะคะนี่ ปกติตามแม่น้ำที่ไร่ที่นาจะตัวเล็กๆนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นเป็นแม่น้ำหลวยมั้ยจ๊ะ
เออน้ำด้วยใจ
แม่น้ำหลวยนะคะก็จะแบบ
โอ้โห
นั่นหน่อยนะคะแต่ตัวใหญ่หน่อยนะคะ โหหาตั้งแต่เช้าเลยเนาะ
<laughs> อะไรกันไหนเนี่ย
<laughs> กี่โมงอ่ะลองเมื่อเนี้ยมันเต้นอ่ะดีกันนะ
สิบสองปลายเยอะ
อ๋อสิบสองปลายอีเดียวนี่ เวลากี่โมงอะก็พูด <laughs> ได้มาแล้วนะคะคือแบบโอ้เปียกน้ำทั้งตัวเลยเมื่อกี้คือแบบพี่เขาไปข้ามน้ำตรงเอ่อข้างโน้นน่ะคือแบบเท่าเอ่อเท่าคอเลยนะคะ แต่ว่าเราว่ายน้ำไม่เป็นก็เลยแบบไม่ได้ลงไปกับพี่เขานะคะ
ตอนข้ามมามันมันมันลึกมาก
เป็นยังไงเป็นยังไงสาว
ตอนข้ามมามันลึกมากก็เลยว่ายน้ำมา
<laughs> อยากเห็นตอนว่ายไม่เรียกกันเลยอ่ะ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเอาใหม่
เดี๋ยวดีกว่ากันนะ
อ๋อเดี๋ยวไปเอาใหม่อีกรอบอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวว่ายใหม่ เดี๋ยวว่ายให้ดู
เดี๋ยวว่ายใหม่นะคะ
เอาจุ๊บจุ๊บ
เอออันนี้จะยำจะอะไรคะเนี่ย
<laughs>
แกงบ้าง แล้วก็
แกงบ้างนะคะ
กินแบบนี้ก็ได้เขาบอกเมื่อกี้
กินสดสด
เมื่อกี้เห็นเขากินแล้ว
กินสดสดเลย ไม่ไม่เอ้ย
อืม
จิ้มถั่วเน่าเจ้าเสน่ห์แล้ว
มันไป
ไล่เออไล่เออกินที่ไหนก็ไล่
<laughs>
กินแบบนี้แหละ
ไล่กันนะ
มาหินหวานจังสุคะ
เดี๋ยวไปทำอะไรต่อก็มาดูกันเนาะ
ค่ะ
<laughs> วิธีว่ายน้ำเขาว่ายยังไงหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้สอนไม่เป็น <laughs> สอนไม่เป็นนะคะต้องว่ายเองใช่ไหมถึงจะรู้เนาะ <laughs> เออ
ขอเล่นแมน ก็ ใส่ขี้มันแบบเอา นาน
โอเค
มันมันจะโผล่
เดี๋ยว ขอพักแป๊บหนึ่งนะคะ
มามานั่งใส่
แบบโอ้โหบรรยากาศเรา
มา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 
โอ้ สวยมากนะคะเดี๋ยวเรามาทำเมนูอะไรก็ว่ากันอีกทีนึงนะคะ โอ้โห อันนี้นะคะก็คือเป็น ปลานะคะ ปลาที่พี่เขาหามาเมื่อกี้ มีปลาอะไรบ้าง นี่ก็จะเป็นแบบปลา อ่า ไม่รู้นะคะ โอ้ มีมีเยอะมากเลยนะคะ โอ้ปลาอะไรนี่
จะเป็นปลานั่นนะ
เออ นี่นะคะก็คือปลานะคะ ปลาที่เขาหามานะคะ คือเป็นปลาของพี่ผู้ชายเขานะคะ ที่อ่าหลายๆคนนะคะ คือแบบเขาช่วยกันหาเนาะคือแบบเออเรามาดูพี่ๆเขาเอาปลากันนะคะ แล้วก็จะมาทำกินกันเนาะอันนี้คือเป็นปลาอะไร นี่คือปลาดุกนะคะปลาดุกอู้ปลาดุกแม่น้ำน่าจะอร่อยนะคะ ปลาธรรมชาตินะคะ ว้าว อันนี้ก็ปลาดุกเหมือนกันนะคะ ได้ขนาดนี้เลยนี่อุปกรณ์อุปกรณ์ที่ ไปหาปลานะคะนี่ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูพี่เขาตรงนี้นะคะ โอ้ อันนี้ อันนี้ย่างเนื้อ อันนี้ย่างเนื้อนะคะ เนื้อ เนื้อหมู คือแบบซื้อมาย่าง ตั้งใจมาปิกนิกที่นี่นะคะ เราก็เลยแบบมาแจมมาแจมนะคะเนี่ย นี่พี่เขานะ โอ้ ยังก็ปลา โอ้ ปลานะคะ ปลาไหลลงมา พี่เขาจะลงไปเอาปลานะคะ คือแบบเห็นปลาเต้นอะ <laughs> โอ้เก่งมาก เก่งมาก เก่งมาก น้องว่ายไปไหม ไม่ เมื่อกี้เปียกแล้วเนาะ ไปหากุ้งนะคะ กับสาว <laughs> โอ้โหเขาว่ายเก่งอ่ะ เดี๋ยวไม่รู้จะได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราดูเนาะ ยึดเข้ายึดเข้ารู้นิดนึง โอ้ไปไหนแล้ว ได้ไหม อ๋อว่ะ ไม่น่าจะได้นะคะ ได้เสียงได้ยินเสียงบอกว่าอ้า <laughs> อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่นะคะ คิดว่าใช่เมื่อกี้ อ๋อ โอ้ว่ายไปแล้ว ไปทางนู้นแล้วไม่เห็นแล้วนะคะ
มาแล้วมาแล้วนะคะ เมนูที่หนึ่งนะคะ กุ้งแม่น้ำหลวยนะคะ กุ้งแบบตัวโตๆเลยนะคะ ถ้ากุ้งในนานี่จะตัวเล็กมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นยำใส่ถั่วเน่าเจ้าเสน่ห์ของพี่แป้งนะคะ พี่แป้งเขาเป็นคนยำเองเลยนะคะ อร่อยน่าอร่อยมาก แต่ว่าน้องไม่กินกุ้งดิบนะคะ ก็เลยแบบไม่ได้ชิมนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะอันนี้ ก็เดี๋ยวเราไปดูเมนูที่สองกันนะคะ ค่ะ ก็มาต่อเมนูที่สองกันนะคะ คือตอนนี้แดดร้อนมาก ไฟแบบลุกหรือไม่ลุกก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ อันนี้คือแบบเป็นเมนูที่สองของเรานะคะ โอ้โห กุ้งตัวโตๆเลยนะคะ อมแบบสีส้มอะไรแบบนี้เนาะ น่าทานมากๆนะคะ น้ำลายไหลเลยนะคะ ก็อันที่น้องต้องพากย์เสียงเอาเนาะ ก็เพราะว่าอ่าพี่ๆเขาเปิดเพลงเสียงดังนะคะ เพราะว่ามากันหลายคนเนาะ ไม่ใช่ว่าเรามาแค่คนสองคน เราปิดปิดเพลงอะไรแบบนี้ก็ได้อะไรแบบนี้ แล้วก็ไม่กล้าไปปิดเพลงเนาะ เพราะว่าพี่ๆเขาก็มาเยอะหลายคนนะคะ เขาก็แบบมาสนุกเฮฮากันเนาะ เกรงใจนะคะ ก็เลยแบบไม่ไปปิดเพลงอะไรแบบนี้นะคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กลับจากที่เออเราไป
ตะเปิมอ๋อไม่ใช่สิเออเลยเลยด่าน
ไป เออ เลยไปนิดนึงนะคะ เลยไปนิดนึง
ค่ะ
ก็ตอนนี้เพิ่งจะมาถึงบ้านเองนะคะก็ไม่
ค่ะแล้วก็มาส่งบัวหองถึงมือคุณแม่เมื่อวันก่อนไม่เจออีแม่แล้วก็เลยฝากสวัสดีในคลิปไปก่อนวันนี้ก็เลยมาส่งตามตัว
ใช่ ส่งตามตัวเลย
เออเจแล้วมาส่งจะมาเอาบัวหองกลับวัดหนึ่งที่หน้าเนี่ย
เนี่ยคุยกับแม่อยู่นี่
<laughs> วันนี้มาส่งแถว
<laughs>
ส่งแล้วส่งอีกส่งแล้วส่งอีกติ๊กติ๊ก
ค่ะ
แม่บอกว่าเมื่อติ๊กติ๊กพรุ่งนี้ไปทริปใหม่มาพรุ่งเมื่อไหร่ลี
พรุ่งนี้ไปต่อวันแม่จังได้
มาพรุ่งเมื่อแทงเมื่อไหร่พูด
<laughs> พูดไปมั่ว
มาพรุ่งเมื่อไหร่พูดเตอ
ค่ะ
ไม่คือบางทีเราก็ไม่ได้มีเป้าหมายว่าเราไม่มีแผนจะเดินทางไปที่ไหนบางทีมันก็กระทันหันไป
ใช่แต่ กระทันหันก็มีเนาะคือแบบ
นะค่ะ
มาเลยไปเลยอะไรแบบเนี้ยบางทีก็เป็นแบบนั้นนะ
ใช่ก็เออ ถ้ามีทริปที่แบบว่ามันเออมันน่าสนใจแล้วก็แบบว่าเออไปด้วยกันได้อย่างนี้ค่ะถ้าแบบบางทีเราวางแผนแล้วมันอาจจะมีผิดพลาดก็เป็นไปได้อย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ เอาคุยอะไรต่อ
คุยอะไรต่อคุยอะไรต่อคะก็รู้สึกดีใจนะคะที่คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นแบบว่าเออคุยดีตลอดอย่างเงี้ยเวลามาบ้านอย่างเงี้ยนะคะ
อืมก็
ตอนนี้ตอนนี้ไม่รู้พูดถูกพูดผิดพูดอะไรไปสลืมสลืมหมดแล้วตอนนี้รอรถมารับน้องแป้งอีกทีหนึ่งนะคะก็
ก็ ใช่แล้วค่ะ
เออพอดีรถออกไปข้างนอกหลังจากที่มาแล้วก็ไปแล้วก็มาใหม่แล้วก็ไว้เจอกันอีกทีใหม่อ๋อเราจะคุยอะไรกันต่อดีอะ
น่าจะไม่มีแล้ว <laughs> คือแบบเออ
งั้นก็จบคลิปค่ะหากใครชอบที่แบบว่าในแนวที่เราสองคนเที่ยวด้วยกันก็ฝากเป็นกำลังใจเราด้วยนะคะ
ใช่ ก็เมื่อกี้นี่คือแบบไม่ค่อยได้ถ่ายด้วยกันเลยเนาะก็แบบต่างคนเออเออ
ใช่ใช่คืออีกอย่างหนึ่งมันมีเพลงหรือว่ามันมีอะไรแบบว่ามัน
ใช่ก็เลยแบบไม่ค่อยสะดวก
จุดไหนที่มันไม่สะดวกถ่ายแล้วก็คือแบบจะเลื่อนๆนะคะอันนี้ไม่ว่ากันเนาะค่ะ
เออ ก็ ใช่ ค่ะ
ค่ะดูดูหน้าดูหน้าต้องอยู่ไกลนิดนึงไม่ต้องไปอยู่ใกล้ก่อน
อุ้ยสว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 ย
ค่ะ
ค่ะ ก็ปิดคลิปแค่นี้ก่อนเนาะ เพราะว่ามันก็
จบคลิป
เอ่อเย็นเย็นแล้วนะคะก็จะคุย
เย็นแล้วด้วยนะคะ
ก็จะคุยเม้าท์มอยกันนิดนึงเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปนะคะ ก็
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs>